ครับก็อันนี้จะเป็นเครื่อง Nintendo Switch นะครับที่เป็นตัว กล่องแดงนะฮะแต่เพียงแต่ว่าตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวที่เป็นรุ่น Edition ของ Animal Crossing นะครับ ส่วนเครื่องอันนี้นะฮะจะเป็น Japan Import นะครับซึ่งหน้าตาธีมทั้งหมดจะเป็นญี่ปุ่นนะฮะ <coughs> แต่ว่า เราจะมาดูนะครับว่าข้างในนะฮะแล้วก็ภาษาเริ่มต้นนะครับวิธีการแก้ไขนะครับผมว่า จะเป็นยังไงนะครับผมนะฮะโดยปกติเลยนะครับตัวเครื่องนะฮะก็ นี่ครับ เป็นตัว Edition เลยนะครับ Joy-Con นะฮะ ซ้ายกับขวานะครับผม ก็เป็นสีครับผม Edition ของเขานะครับสวยเลยทีเดียวนะครับ นะฮะฝั่งซ้ายจะเป็นสีเขียวนะครับฝั่งขวาจะเป็นสีฟ้านะครับส่วนตัวเครื่องนะฮะตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องจะพิเศษยังไงนะครับถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นลายนะฮะ ตรงนี้จะเป็นลายนะครับผมเห็นไหมฮะ ส่วนนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับผม ก็ในอุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับผมในชุดนะฮะ ก็จะมีสายสแตรปนะครับที่เป็นตาม สีของธีมเขาเลยนะฮะ ครับผมจะเป็นสีขาวนะครับซึ่งในบรรดาเครื่อง Nintendo Switch นะครับก็จะมีอยู่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับที่จะเป็นสีพิเศษนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ สาย HDMI นะครับผมแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับผมนะฮะอันนี้คือปกติ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น grip นะครับสำหรับใส่จอยนะฮะ grip ใส่จอยนะครับผม อันนี้คือผลปกตินะครับส่วนที่พิเศษอีกอันนึงก็คือตัว dock นี่ครับผม ตัว dock สำหรับต่อออกทีวีนะฮะ จะเป็นสีขาวนะครับผม รับประกันได้ว่าไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะฮะ สำหรับตัว dock นะครับผม นี่ครับ โอ้โห หวานแหววน่ารักเชียวนะฮะ ก็สำหรับคนที่ ชอบ Animal Crossing นะครับผมก็ผมรับประกันได้ว่า ไม่ผิดหวังครับสำหรับตัวเครื่องนะครับสำหรับชุด Limited อันนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือสำหรับตัวเครื่องเซตนี้นะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามีเกมมาให้นะครับผมในเครื่องเลยนะครับผม นะฮะมีเกมมาให้ในเครื่องเลยนะครับ ก็แต่ว่าการเริ่มต้น setup นะครับตอนแรกนะฮะเพียงแต่ว่าเครื่องอันนี้จะเป็นภาษาหลักเป็นญี่ปุ่นมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับวิธีการ ตั้งค่าเบื้องต้นสำหรับเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ก็สำหรับเซตนี้นะครับ เขาสั่งมาเป็นตัวแถม เป็นตัวที่สั่ง tint case มานะครับเป็นสีใสนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับวิธีการ setup เบื้องต้นนะครับ ครั้งแรกนะฮะ เปิดเครื่องนะครับผมนะฮะ ทำตามที่เขาบอกเลยนะครับ ก็คือเราก็ต้องใส่ จอยคอนนะครับ